สวัสดีครับทุกท่าน คลิปนี้พบกับผมจุนพันล้านนะครับ คลิปนี้ขอแนะนำพระขุนแผนของหลวงพ่อกวย ชุตินธโร แห่งวัดโฆสิตาราม ซึ่งเป็นพระยุคแรกๆ ของท่านที่ได้จัดสร้างและทำมานะครับ นี่คือพระขุนแผนพายกุมาร ดาบฟ้าฟื้น และอุ้มกุมารทอง ซึ่งทำมาจากเนื้อผีตายโหง ซึ่งจัดว่าเป็นของแรงและของที่หายากอีกรุ่นหนึ่งที่หลวงพ่อกวยท่านได้จัดสร้างเอาไว้นะครับ และเนื้อนี้ก็จะเป็นเนื้อที่หายากนะครับ ไม่เหมือนกับเนื้อดินหรือเนื้ออื่นที่ท่านได้ทำเอาไว้นะครับ มาพร้อมกับกรอบกันน้ำเดิมๆ ที่ท่านได้จัดสร้างเอาไว้นะครับ นี่คือพระขุนแผนดาบฟ้าฟื้นของหลวงพ่อกวยแห่งวัดโฆสิตาราม ที่มีเนื้อหาชัดเจน ที่ท่านได้จัดสร้างขึ้นไว้ เพราะธรรมชาติและลวดลายที่มากับพระองค์นี้เป็นริ้วรอยและมีความเหี่ยวย่น ยากที่จะทำเลียนแบบได้นะครับ นี่คือเนื้อของกระดูกผีตายโหงที่หลวงพ่อได้เอามาทำนะครับ ดูนะครับ ริ้วรอยที่เป็นธรรมชาติ ยากที่จะทำเลียนแบบได้นะครับ ของปลอมทำไม่ได้อย่างนี้อย่างแน่นอนครับ ดูและชัดเจนอย่างยิ่งสำหรับพระขุนแผนชุดนี้นะครับ ถือว่าเป็นของแรงและก็หายากอีกเนื้อหนึ่งที่หลวงพ่อกวยท่านได้สร้างไว้ในยุคต้นๆ ของท่านนะครับ ดูแล้วมีเอกลักษณ์ลวดลายการแกะพิมพ์ทรงได้ชัดเจน สมกับเป็นพระยุคต้นของหลวงพ่อกวย แห่งวัดโฆสิตาราม จังหวัดชัยนาท ยากที่จะทำเลียนแบบได้สำหรับพระเนื้อนี้นะครับ นี่คือด้านหลังของพระนะครับ จะมีความฉ่ำของเนื้อพระขุนแผนองค์นี้นะครับ ที่ออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ และเป็นเนื้อที่หายากสำหรับพระขุนแผนดาบฟ้าฟื้นรุ่นนี้นะครับ ดูกันให้ดีๆ นะครับ นี่นะครับ คือความชัดเจนของพระรุ่นนี้ และก็มีพุทธศิลป์ที่เป็นธรรมชาติอย่างยิ่งนะครับ ดังนั้นพระรุ่นนี้ที่เป็นเนื้อแบบนี้จะหาดูหาชมได้ยากขึ้น และก็ไม่ค่อยจะได้เห็นได้ในยุคนี้นะครับ และถือว่าพระขุนแผนรุ่นนี้เป็นของแรงที่ใครมีไว้ต้องระวังนะครับ ถ้าจะอาราธนาติดตัวหรือพกพาก็นึกถึงบารมีของหลวงพ่อกวยแห่งวัดโฆสิตารามให้ดีๆ นะครับ ให้ท่านช่วยคุ้มครอง และอาราธนาบุญบารมีของท่านให้ปกปักรักษา ในด้านโชคลาภค้าขายและเมตตามหานิยมให้สมกับเป็นพระขุนแผนรุ่นดาบฟ้าฟื้น อุ้มกุมารทอง รุ่นนี้นะครับ แล้วทุกท่านจะไม่ผิดหวังพระรุ่นอื่นๆที่หลวงพ่อกวยท่านได้ปลุกเสกและสร้างเอาไว้นะครับและพระองค์นี้ผมได้มาครอบครองหลายสิบปีแล้วนะครับ เก็บความเป็นธรรมชาติแบบเดิมๆที่มีก็เลี่ยมกันน้ำแบบเดิมๆนะครับ ไม่ว่าจะความเป็นพุทธศิลป์ของพระขุนแผนรุ่นนี้ที่แกะลวดลายออกมาได้อย่างสวยงาม และแรงด้วยพุทธคุณที่หลวงพ่อกวยท่านได้ปลุกเสกเอาไว้นะครับ ทั้งในเรื่องเมตตามหานิยมและโชคลาภก็ไม่เป็นสองรองใครนะครับ ถือเป็นของดีของแรงอีกรุ่นหนึ่งที่ท่านได้ปลุกเสกเอาไว้นะครับ ให้พวกเราที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของท่านได้เก็บรักษาและบูชากันไว้ให้ดีๆนะครับ และคลิปนี้ขอน้อมบุญบารมีของหลวงพ่อกวยแห่งวัดโฆสิตาราม ช่วยปกปักรักษาและคุ้มครอง ลูกศิษย์ลูกหาทุกท่าน และทุกคนที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาและได้มาดูและชมพระขุนแผนคลิปนี้ของผมจุนพันล้านนะครับ นี่คือด้านหลังของพระขุนแผนนะครับ มีความฉ่ำความเป็นเอกลักษณ์ของพระรุ่นนี้นะครับ มีร่องรอยปีแยกแตกให้เราเห็นบ้างนะครับ นี่คือหลักฐานของพระขุนแผนรุ่นนี้ที่อยู่ด้านหลังนะครับ นี่คือพระขุนแผนดาบฟ้าฟื้นอุ้มกุมารทอง ยุคต้นๆของหลวงพ่อกวยแห่งวัดโฆสิตารามนะครับ คลิปนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์และสาระแก่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งหลาย ที่ได้ดูและศึกษาร่วมกับผมจุนพันล้านนะครับ ชอบช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และขอบุญบารมีหลวงพ่อกวยแห่งวัดโฆสิตารามปกปักรักษาท่านที่ดูคลิปนี้ และขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญทุกท่านครับ จากผมจุนพันล้านขอบคุณครับที่ติดตาม สวัสดีครับ